แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
ช่วงนี้กลับมาพบกับนักร้องสาวเปาวลีพรพิมล เธอคนนี้ชีวิตเปลี่ยนเพราะเธอได้รับบทเป็นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ เหมือนเธอเป็นคนที่คุณพุ่มพวงเลือกไว้ให้แสดงเป็นตัวเอง และเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ในกองถ่ายไปชมกันเลยครับ
เพื่อหม้อ
แต่หนูเนี่ยเป็นเด็กสุพรรณตั้งแต่เกิด
ค่ะเด็กสุพรรณตั้งแต่เกิด
ก็เหมือนกับคุณพุ่มพวง
นี่ไง
ค่ะ
พี่เคยสัมภาษณ์ผู้กำกับ ภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง
พี่ออส
ครับ
พี่ออสมานั่งสัมภาษณ์กับพี่ในรายการพี่ออสบอกว่าตอนแรกอ่ะนางเอกไม่ใช่เปานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นางเอกเป็นคนอื่นแล้วอยู่ดีๆเทปทั้งหมด ที่ทำ casting หายหมด
หาย
หายไปหมดสำหรับดาราทุกคนที่แกรมมี่ส่งไป
เฮ้ย
cast
จริงเหรอ
อืม
ไม่เหลือเลยตอนแรกมีทั้งของไอ้สารพัดมีทั้งเดอะสตาร์มีทั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่งไปเพื่อเป็นบทพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
เปิดมาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถหาเจอได้แต่หนูเป็นคนที่ไหว้แม่พุ่มพวงแต่อายุเท่าไหร่ลูก
เออ
ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเพราะว่าหนูประกวดร้องเพลงก็ต้องไปไหว้ที่วัดทับกระดานแล้วอยู่สุพรรณด้วยก็ไปตั้งแต่แบบ ประถมเลยค่ะพ่อพาไปแม่พาไป
ครับ เหมือนเป็นครูบาอาจารย์นะเนาะ
ใช่ค่ะเป็นครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจ
ไหว้เพื่อสิริมงคลแรงบันดาลใจ
ใช่ค่ะกับนักร้องทุกคนเลยต้องไปไหว้
โอเค
ปรากฏว่าอยู่ดีๆนึกยังไงที่ทางแกรมมี่โกลด์ส่งหนูไป cast ภาพยนตร์เรื่องนี้
ไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าตอนที่เขามาหา นักแสดงใหม่เนี่ยคือช่วงที่ทำเทปหายไปแล้วแล้วหนู
ครับ อืม
อืม
เพิ่งเข้ามาอยู่แกรมมี่ค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเกิดจะให้ไป cast ใหม่เนี่ยทุกคน cast ใหม่เนี่ยฝากหนูไปด้วย
อืม
ฝากไอ้คนนี้ไปอีกคนหนึ่งเพิ่งมาจากสุพรรณ
อ๋อ
ทั้งๆที่คนอื่นเขาดังกว่าหนูเยอะแยะเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหนูยังไม่มีผลงานเลย
ไม่มีใครรู้จักเลย
ดวงเราไง
ปรากฏว่า
<laughs> ค่ะ
รู้ไหมฮะพี่ออสพูดว่าไงบอกว่าในระหว่างที่คุณ cast มันไม่ใช่ตัวคุณเลยสิ่งที่เขาเห็นคือเป็นพุ่มพวงหมดเลย
ในจอที่เขาแคสเหรอ
ทุกครั้งที่หนูเล่นเป็นคุณพุ่มพวงบางทีหนูก็ไม่รู้สึกตัวเองด้วยเหมือนกัน
คือเป็นความที่เราตั้งใจมากค่ะเราตั้งใจแล้วก็คือตอนนั้นคือเราตั้งใจที่จะแบบศึกษาชีวประวัติของแม่ผึ้งทั้งวันทั้งคืนแล้วก็จะฟังแล้วก็จะอ่านชีวประวัติเงี้ยค่ะจนทำให้เวลาเล่นเรารู้สึกว่า
อืม
อิน
เราเข้าถึงแบบชีวิตคือชีวิตลำบากเราก็แบบอิงตัวเองไปตรงนั้นเลยเรารู้สึกว่าเราเข้าถึงตรงนั้น
อ
อืม
เหมือนชีวิตแม่ผึ้งเงี้ยค่ะ
ืม
คุณรู้สึกว่าตอนไหนที่คุณรู้สึกว่าพุ่มพวง มาอยู่ในตัวคุณ
ฉากชุดเสือ
ชุดเสืออ๋อชุดที่ภาพ
ชุดเสือที่เราเห็นกัน
ฉากชุดเสือ
จำของเรา
ฉากชุดลายเสือ
ภาพจำเลย
ทำไมหนูถึงคิดว่าฉากนี้เป็นแบบว่า
ใช่
ยังไงฮะ
แม่พึ่งมาอยู่ในตัวหนู
คิดว่าตอนที่ถ่ายกันนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรก็เป็นเบาปกติค่ะแต่เวลาเราแต่งหน้าเสร็จแล้วคาด
ครับ
คาดปั๊บ
ผ้าลายเสือเรารู้สึกขนลุกทุกคนก็ขนลุกหมดเลยแล้วก็ มีเพลงที่แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงที่จริงอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
คือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกแบบตัวเองแบบ มีพลังมีอะไรขึ้นมาใช่
มาจากไหนก็ไม่รู้
เหรอ
ซึ่งตอนแรกเรากังวลมากเพราะว่าฉากนี้เป็นฉากปิดด้วยฉากใหญ่ด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอเล่นออกมาเรารู้สึกแบบเฮ้ย มันมีพลังมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะ
เห็นบอกว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีอาถรรพ์หลายๆเรื่องเกี่ยวกับ
โอ้โห
ใช่เยอะมากค่ะ
แม่ผึ้งเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับที่แบบหนักๆเห็นได้ชัดเงี้ย
คือมีอุปสรรคด้าน เยอะค่ะเพราะว่าอย่างหาสถานที่มันจะต้องอิงไปแบบว่าสมัยนั้นเลยค่ะ
อืม location
อย่างคา
คาราโอเกะ
คาราโอเกะ
ราโอเกะเนาะคาเฟ่ที่อยู่ที่ไปถ่ายกันนะคะเขาก็หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไปหาแถวแถวแบบ
อ่า
ปิ่นเกล้าเนี่ยค่ะก็พี่ก็จะกลับกันแล้วค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยคงหาไม่ได้หรอกวันนี้ location ก็เลยไหว้ขอพรแม่ผึ้งตรงนั้นค่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆแบบพอไหว้เสร็จปุ๊บได้ยินเพลงแม่ผึ้งค่ะไม่แน่ใจว่าเพลงอะไรดังมาจากใต้ดิน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ดังมาจากตึกใต้ดิน
ใช่ รู้ไหมว่าหลังเรื่องนี้เป็นหนังที่หลายๆคนไม่คิดว่ามันจะได้เงินแต่เป็นภาพยนตร์ที่ได้เงินแบบมหาศาลเลยนะฮะ
ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดตั้งหลายสิบล้านเขาคิดว่า 5-6 ล้านก็เก่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้ไปเกือบ50 ล้านมั้ง
น่าจะถึง
50 กว่าล้าน ยังไม่จบแค่ทุกครั้งแม้กระทั่งเสื้อเสือที่เปาวลีจะต้องใส่
ครับ
หากันทั้งสำเพ็งไม่เจอ
อืม
โอ้
ไม่มี
อยู่ดีๆไปเจอผ้าเสือพับสุดท้าย
อืม
ก็มีเสียงพุ่มพวงมาจากร้านผ้านั้นเปิดเพลงผ้าเนี่ย
เปิดเพลง แม่
อืม
นี่
แล้วก็เข้าไปปุ๊บก็เจอผ้าเสือลายเนี้ย
ขนลุก
ใช่
รอ
คือ
พับเหลือ
เขาเป็นลายเดียวกับ
แปลกมาก
เป็น
แม่ผึ้งเลยเนอะ
ใช
พับ่สุดท้าย location ทุกที่แม้กระทั่งคนที่จะเริ่มทำโปรเจกต์นี้เป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย อยู่ดีเพลงพุ่มพวงก็เกิดขึ้นทั้งวันเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
โอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่น้องเปาเล่าค้างไว้ได้ยินเพลงมาจากพื้น
เออได้คือไปที่น่าจะแถวแถวปิ่นเกล้าเป็น
ใต้ดิน
ศูนย์การค้าค่ะแล้วทีนี้เขาก็ได้ยินเพลงมาจากใต้ดินชั้นใต้ดิน
อ่า
ค่ะเขาก็เลยลองเข้าไปดูปรากฏว่าเฮ้ยมันมีแบบคาเฟ่เก่ามากๆเหมือนเลยใช่เลยเป๊ะเลยเขา
ใช่เลย เป๊ะเลย ก็เลยได้ location ถ่าย
ได้ location ใต้ดิน
จากเพลงแม่พึ่งอีก
ใช่ ค่ะ
เป้าเคยฝันถึงแม่ผึ้งแบบที่มาให้เห็นหนูเป็นตัวเห็นเป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับตัวเป็นๆให้หนูดูนะ
เคยเห็นตอนถ่ายหนังอะ
หนูเห็นเป็นแม่ผึ้งเป็นลักษณะยังไงลูก
ฝันอะฝันว่าแม่ผึ้งมายืนยิ้มอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
ตอนนั้นกำลังถ่ายได้ประมาณครึ่งเรื่องมั้งค่ะ
ครับ
หนูก็ฝัน
ไม่กลัวเหรอน้องเปา
ไม่กลัวคือแบบเรารักแล้วก็ศรัทธาเราไม่ได้แบบว่า
อ่า
ดีใจซะด้วยซ้ำเนอะ
เออใช่เรารู้สึกว่าเขามาแบบ เราถึงเราไม่เห็นหน้าชัดเจนแต่เรารู้สึกว่าเขายิ้มให้
ตีเป็นเลขอะไรได้ครับ
<laughs> โถ
หรอแล้วทุกวันนี้ยังหนูจะต้องกลับไปไหว้แม่ผึ้งอยู่ตลอด
ก็ไปตลอดค่ะอย่างงานที่เขารำลึกแล้วหนูก็ไปทุกปี
อืม
ไหว้แม่ผึ้งให้ถูกต้องต้องไหว้ยังไงครับ
ต้องไหว้องค์ตรงไหนเขาบอกว่าเวลาขอหวยต้องไปขอที่ริมน้ำ
อยากรู้ ต้องคนไหว้อย่างถูก อืม ฮะ
อ๋อริมสระน้ำ
เพราะเขาเชื่อว่าแม่ผึ้งอยู่ตรงนั้น
ครับ
อืม
ตอนนี้มันมีหลายจุดเหลือเกินทางวัดทับกระดานอย่างหนูไปทุกครั้งหนูจะไหว้ที่ไหน
ค่ะ
ที่หนูไหว้อะหนูไหว้ยังไงวิธีการไหว้ของหนู
หนูไหว้ทุกจุดเลย
ไหว้ <laughs> ให้ครบ
ทุกจุดคือเอาให้ชัวร์
เอาให้
เลย
คือถึงแม่แน่ๆ
ชัวร์
เออ
นะครับ
ก็ที่แน่ๆที่ไปเปลี่ยนชุดให้แม่พึ่งทุกปีก็คือตรงสระน้ำริมสระ
ตรงสระน้ำเขา
อ๋อ
น้ำ
ให้ไปเปลี่ยนที่สระ
ที่มดดำบอก
ใช่ค่ะ
อืม
นะ
ตรงนี้หรือเปล่าฮะน้องเปาครับ
ใช่ใช่ตรงเนี้ยค่ะก็ไปเปลี่ยนกับป้าๆที่เคยแบบทำงานในหนังด้วยกัน
อ๋อ
ก็
ค่ะ
จนถึงก็ยังไม่เคยขาด
ไม่เคยค่ะ
ไปทุกปี
หนูคิดว่าแม่พึ่งเป็นเทพไปแล้วสำหรับหนู
ใช่หนูว่าแม่พึ่งยังอยู่กับพวกเราแต่ว่าเป็นเทพเนี่ยแบบให้ทุกคนได้
อ่า
เขาเรียกว่าไหว้เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจ
กราบสักการะ โอเค
สักการะอะไรเงี้ย
ฮะ
อืม
แน่นอนน้องเปาเคยมาร่วมงานละครกับทาง GMM25 อยู่ตอนนี้ทำกับช่องวันอยู่ด้วยมี
ค่ะ ตอนนี้มีละครอีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่ง
<laughs> อีกช่องหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้างเล่นละครตอนนี้เปลี่ยนบทบาทเป็นนักร้องจะเป็นนักร้องหรือเป็นดาราเต็มตัว
หรือว่าติดใจทั้งสองอย่าง
ติดใจทั้งสองอย่างเลย
ได้หมดเลย
<laughs> ได้หมด
งานร้องเพลงหนูยังเยอะอยู่ไหมทุกวันนี้
เยอะค่ะเรื่อยๆค่ะแล้วก็กำลังจะคุยเรื่องอัลบั้มต่อไป
อ่ากำลังจะมีอัลบั้มอีกแล้ว
นะ
ก็แปลก
ครับ
ติดตามชม
ว่าเด็กคนนี้เขาบอกว่าเพลงแรกที่เขาร้องเป็นในชีวิตก็เป็นเพลงพุ่มพวง
<laughs> ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็ร้องได้ไงก็ไม่รู้ แล้วทุกๆครั้งไม่ใช่คุยกับเปาแล้วคุยกับผู้กำกับคุยกับทุกคนบอก มดดำเชื่อไหมว่าในจอที่เปาเล่น เปาเองมันไม่เคยรู้สึกตัวเองว่ามันเล่นเลยบางทีเล่นเสร็จแล้วปุ๊บยังรู้สึกว่าเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> เหมือนฝัน
เหมือนฝัน
อืม
ว่าตัวเองเล่นอะไรไปก็ไม่รู้
เหรอ
ก็
แล้วคนที่พูดอย่างนี้อีกคนนึงคือใครรู้ไหมต้อมรัชนีกร
อ๋อ
บอกว่าอ่ะเสร็จพักจบกองแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเล่น
อืม โอ้โห
ใช่ไหมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมกับหนู
มีที่ชัดเจนล่าสุดก็คือ เป็นตอนที่รอบสื่อค่ะ
ฮะ
รอบสื่อหรือรอบอะไรที่เราต้องโชว์ครั้งแรกอะที่โชว์ใส่ชุดเสือครั้งแรกค่ะ
อ่า
คือตอนนั้นน่ะอยู่ข้างเวทีเขากำลังจะให้ขึ้นไปพูดไปโชว์เต้นโชว์ร้องเนี่ยค่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ไหวแล้วร้องไห้คือทุกคนไม่เห็นว่าหนูร้องไห้เพราะพี่ๆเอาบังอยู่ว่าน้องเปาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบร้องไห้ใส่ชุดเสือแล้วมันสั่นอยู่ดีก็สั่นแบบอยู่ดีก็บังคับตัวเองว่าอยู่ร้องไห้
ไม่รู้ตัวเอง อืม
แล้ว
คืออยู่ดีก็ โฮออกมาเลยเหรอ
อยู่ดีก็ใจสั่นใจสั่นสักพักหนึ่งก็
มันตื่นเต้นจะขึ้นเวทีแล้วหรือเปล่าน้องเปา
อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ารวมด้วยแต่เราก็ไม่รู้สาเหตุว่าจะร้องทำไมอะไรเงี้ย
รวมอยู่ด้วย อ๋อ
แต่พอขึ้นบนเวทีปุ๊บเป็นอีกคนเลย
ค่ะ ก็ต้องแบบให้ใจนิ่งเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นเวที
และนี่คือ 2 บุคคลที่ร่วมเล่าประสบการณ์เรื่องลี้ลับจากแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการแฉได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี